อ่าสบายดีพี่น้องสุขุสุคนมาพบมาพ้อกับส่องบุนส่งอยู่เนาะพี่น้องมื้อนี้เราจะพามาเบิ่งตลาดหลัก สามสิบห้าเฮาพี่น้องมาพบมาพ้อกับแม่ค้าตาหวานแม่ค้าหลัก สามสิบห้าเขางามแล้วพี่น้องเครื่องของขายเขาหลายเลยมีแต่ของธรรมชาติราคาถูกๆพี่น้องยังมีมีกระปูพี่น้องกระปูกระปูพี่น้องสิให้พาเบิ่งสินค้าเนาะพี่น้องเนาะเออขุดเอาบ่นี่ฮะเฮาหาซื้อกระปูยังสายนี่ฮะแล้วก็มีเขียดน้อยเนาะพี่น้องโอ้ต้นนอนแม่ค้าขายหนอนพี่น้องคือปลาหนูบ้านเฮาเอง เจ้าก็บ่ได้เข้าสวรรค์บ่
ค่ะใคร เออจะเห็นหยัง
เจยูอยากกินกระปู
เออเพิ่นกินได้ใช่บ่
ต้นนอนต้นนอน
คันไปกับมื้อฟังเบิ่งมื้ออื่นพู้นแหล้วคันข้อยไปถามมึงเถอะข้อยก็ไปมึงเถอะ
ต้นนอนเด้อพี่น้องเด้อ มาเลาะเบิ่งตลาดหลัก สามสิบห้าเฮาอาหารการกินหลาย อันนี้แม่ค้าเสียงดีเสียงแจ๋วแม่นแม่แม่เอาเด้อพี่น้องเด้อขายผักทุกอย่าง บริการทุกอย่าง <laughs> เพิ่นบริการขายทุกอย่างเฮ้อเห็นบ่แม่ค้าตลาดหลัก สามสิบห้าเฮาน่ะงามคู่คนเด้อพี่น้องแล้วก็นิสัยใจดี อาหารการกินก็ขายถูกเข้าตลาดหลัก สามสิบห้านี่เงิน ห้าพัน นี่ถือว่าอิ่มหนึ่งเด้อพี่น้องโอ้เพิ่นซุเพิ่นสร้างเศรษฐกิจพอเพียง มีหมักบวบมีหมักพริก มีหยังอันนี้ฮะจิหล่อพี่น้องจิหล่อเออจิหล่อยังมีอยู่เนาะตลาดหลัก สามสิบห้าเฮามันก็จะใหญ่เด้อเฮามาเลาะเบิ่งอันนี้พ่อค้าขายผักเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พ่อค้าขายผักมื้อนี้เรามีเวลาเนาะพี่น้องพาหมู่มาเลาะเบิ่งตลาดหลัก สามสิบห้าเพิ่นก็จะขายอาหารการกินหลายเด้อพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นพวกหนึ่งลูกชิ้นขนมข้าวต้มเอ้อสบายดีสบายดี อันนี้เด็กน้อยเพิ่นก็มาหาซอยแม่แต่สามโมงเช้าเนาะพี่น้องซอยกันทำมาหากิน เอออันนี้เวียดประจำตัดเล็บเด้อพี่น้องเด้อเวียดตัดเล็บอันนี้เวียดตัดเล็บหลัก สามสิบห้าอันนี้ร้านขายทุกอย่างของเจ้เพิ่นฮะของเจ้เพิ่นโต่งเนาะพี่น้องเพิ่นโต่งเพิ่นโต่งเพิ่นขายทุกอย่างบริการขายอาหารทะเลเด้อหั่นขายอืมขายทุกอย่างน้องมาเลาะเบิ่งอันโอ้อันนี้ร้านเวียดเนาะพี่น้องเพิ่นขายซี้นหมูสดทุกมื้อตลาดบ้านเฮามีของใหม่ทุกมื้อนะพี่น้องเอ้ยอันนี้ร้านร้านเมียไอ้กี้ใหญ่เนาะพี่น้องเพิ่นขายซี้นซี้นเพิ่นก็จะอยู่แต่ซี้นนะซี้นก็จะอยู่แต่ซี้นพี่น้องเอ้ยเครื่องย่างเครื่องหยังเพิ่นก็จะขายแยกกันและอาหารแบบว่าชาวบ้านชาวบ้านก็จะอยู่โซนบ่อนเฮาพามาเนาะพี่น้องเนาะกินเลยอันนี้ร้านเจ๊นางน้อยเนาะพี่น้องเจ้าเก่าเจ้าเดิมขายหมูบ่ <laughs> โอ้เห็นว่าตลาดบ้านเฮาคนมาสัญจรมาซื้อเพราะว่าอาหารบ้านเฮามันถูกไงพี่น้องมันถูกขายบ่แพงซี้นหมูก็ซี้นใหม่ๆอันนี้ร้านแม่ยำหมูเนาะพี่น้องเนาะบริการซี้นหมูแซ่บซี้นงัวเพิ่นก็มีอันนี้ขายตั้งแต่ตลาดหลักสามตั้งพี่น้องเพิ่นก็ยังอยู่กับตลาดใหม่ไปอีก <laughs> แม่ค้าสาวขายซุมเฮาแบบนี้นะพี่น้องผักมีสีซอมมีหยังมีสำเพ็ญถ้าเฮามาเลาะเบิ่งนี่จะครบเบิดเลยเด้อตลาดหลักสามสิบห้าเฮานี่มีหลายอย่างให้เลือกให้หาเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นผักเป็นหมี่ยามนี้ผักหลายเนาะพี่น้องโอ้ข้าวจี่อันนี้บริษัทข้าวปุ้นข้าวปุ้นแซ่บข้าวปุ้นนัวโรงงานข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเจ้เจ้าของโรงงานข้าวปุ้นแบบบ่ได้ยอมจ้างลูกน้องเลยเนาะขายเอง
มาเด้อซื้อซอยเด้อ
อันนี้ร้านเจ๊อ้อยพี่น้องบริการขนมข้าวต้มป้าสมาเป็นตาแซ่บแท้อันนี้เจ๊อ้อยเฮ็ดแล้วพันปลาเจ๊อ้อยวะจักสิซื้อหยังยังบ่เบิดอันนี้มาหันมาทางนี้ร้านเจนิงเนาะพี่น้องเพิ่นขายเครื่องทะเลขายทุกอย่างเนาะพี่น้องตลาดหลักสามสิบห้าเฮามีเครื่องขายหลายนะพี่น้องเด้อบ่ต้องไปเดิกไปไกลผักมีสี่ซอมมีครบเด้อพี่น้องข้าวปุ้นข้าวปาดมีครบเบิดเลยโอ้ขายดีเว้ยหายสามคนยังบ่อยากทันอันนี้ร้านกะเปียกเจ้าเก่าเจ้าเดิมแซ่บนัวแซ่บนัวแซ่บหลายใส่หลายป้ามีเตาหรือว่าพัฒนาแห้งอะลีเปียกแซ่บพี่น้องกระเปียกหลักสามสิบห้าดั้งเดิมดั้งเดิมคือสาวดวงเด้อพี่น้องเด้อใครอยากกินกระเปียกแซ่บแม่นมาซื้ออยู่ตลาดหลักสามสิบห้าเจ๊ดวงเพิ่นเฮ็ดกระเปียกแซ่บเด้อเบิ่งแน่หนาอันพูนอาหารยังเป็นสาวเป็นนางนะพี่น้องยังบ่ได้ลูกได้ผัว <laughs> สาวดวงเนาะพี่น้องเนาะเออกระเปียกเพิ่นแซ่บมีทั้งกระเปียกเส้นกระเปียกขาวดั้งเดิมดั้งเดิมสาวงามสาวสาหลักสามสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ